สิบนาฬิกา วันนี้ ไม่ได้จาริกออกเดินทางนะ วันนี้อยู่ในวัดนะพักอยู่ภายในวัด ศรีสุมัง ตำบลเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะ วันนี้พัก อยู่ในวัด ช่วงบ่ายๆ ก็จะได้ ออกไป ยังวัดพระธาตุเชิงชุม วรมหาวิหารนะ ไปกับหมู่สงฆ์นะเพื่อจะได้ นมัสการสักการะ แล้วก็ร่วมทำวัดสวดมนต์ ทำประทักษิณ ในวัดพระธาตุเชิงชุมนะแต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ ซึ่งก็ทำธุรกิจส่วนตัว ซักผ้า แล้วก็ คุยกันนะเสวนาธรรมอยู่ภายในวัดศรีสุมังนะอยู่ใกล้ๆกับวัด พระธาตุเชิงชุมนี้เองนะ
ให้ญาติโยมได้สาธุชนทุกท่าน ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็ร่วมกัน ไหว้ นมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและก็หลวงพ่อโตวัดแสนและก็กล่าวคำถวาย อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกา เรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
และในลำดับต่อไปขอเจริญพรนายวีระเทพสุดแดงผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิพุทโธ ภะคะวะ ติ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ อิติปิโสภะคะ วะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หิ ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หิ ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิ ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หิ ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะจิตังจัตตาริปุริสยุคานิอาจปุริ อัลลาเอสะภะคะวะโตสาวก สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังยาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชเลกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ พิธีการถวายต้นการโดยคณะสงฆ์จากอำเภอพร้อมทั้งพิธีทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์เวียนเทียนประทักษิณบูชาองค์พระธาตุเนื่องในงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมปีที่เจ็ดสิบสามวันที่สี่ของการจัดงานในวันนี้ได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีนำโดยผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจเอกวีระศักดิ์สิทธิ์วิไลรองผู้ว่าราชการกฟผจังหวัดสกลนครท่านผู้การสำนักงานภาษาไทยจังหวัดสกลนครวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดถึงพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในค่ำคืนวันนี้เป็นอันว่าพิธีการได้สำเร็จลงไปด้วยความเรียบร้อยดีงามทุกประการในนามของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพพิธีโสพลเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารในนามพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระวชิราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสกลนครขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณหลวงพ่อคงแสนองค์พระธาตุเชิงชุมตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเอกนวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ได้โปรดเมตตาประทานพรปกปักรักษาคณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขอทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยปราศจากปัญหาอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประกอบกิจใดก็สมหวังเผื่อพ้นตัวอันเกิดอันเรื่องราวขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนเทอญ